สวัสดีพี่น้อง ฝนก็บ่ตก ตัดหญ้าครับมื้อนี้ หญ้าปลูกก็ใหญ่บ่ทัน โอ้ เลี้ยงงัวตัดหญ้าอย่างเดียวบ่ไหวเด้พี่น้อง ต้องมีอาหารเสริมครับ บ่มีมันหมัก เปลือกมันหมัก กับกากก็ได้ เปลือกก็ได้พี่น้อง กับหัวอาหารเสริม มื้อหนึ่งตัด มื้อละสะล้ออีแต๊ก ลางมื้อก็รถใหญ่สี่ล้อกลางครับ เต็มเด้ เบิด บ่พอพี่น้อง ประมาณจักโต เกือบ 20 ประมาณ 18 19 โต ถือว่าหนักอยู่ครับ ตัดหญ้า มื้อหนึ่งก็ ฉะนั้นเราต้องเฮ็ดอาหารเสริมครับ จั่งสิอ้วนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ ได้ถ่าย ข้าวก็บ่มีน้ำดอกพี่น้อง หญ้าบ่ได้เกิดดอกเย็นนี้ แต่ว่าอีกจักหน่อยคันฝนบ่มา โอ้ย ตาย เบิ่งบรรยากาศ นี่นาอีกท่งหนึ่งครับ นาบ้าน แต่ว่าฟาร์มอยู่อีกท่งหนึ่งเด้พี่น้อง อยู่นาโคก นี่นาบ้าน โอเคครับ โอ้ย กวาดหญ้าก่อน สิบ่แล้ว